รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในเด็กไทยมาเป็นเวลานาน อาจารย์จะพูดถึงลักษณะของอันตรายซึ่งเกิดขึ้นกับเด็กจากความรุนแรงค่ะ
ภัยความรุนแรง เราพบเห็นได้มากขึ้นในเด็กวัยรุ่น ภัยเหล่านี้ก็ไปด้วยกันกับภาวะเศรษฐกิจสังคมที่เจริญขึ้นและสถาบันครอบครัวที่อ่อนแอลงครับ เด็กเล็กๆหลายคนถูกรังแกนะโดยผู้ใหญ่หรือว่าโดยเด็กที่เป็นเพื่อนกันนะก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้านะในตัวเด็กเองนะเเกิดภาวะของการเก็บสะสมนะฮะ ความรุนแรงที่ถูกกระทำนะ ในระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ ไม่สามารถที่จะมีครอบครัวที่ดีสร้างความรักกับคนในสังคมกับเพื่อนผู้ร่วมงานรวมทั้งมีจิตใจที่มีความรุนแรงในอีกกลุ่มหนึ่งก็เติบโตขึ้นไปในลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีความซึมเศร้านะไม่เห็นความสำคัญของตัวเองรู้สึกตัวเองเป็นคนต่ำต้อยก็ไม่สามารถเป็นคนที่จะพัฒนาได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเด็กหลายคนในปัจจุบันถูกรังแกทางอินเทอร์เน็ตนะถูกเพื่อนต่อว่าถูกคนที่ไม่รู้จักต่อว่าหรือส่งภาพที่ตัดต่อที่ทำให้เขานะรู้สึกต่ำต้อยลงหรือว่ารู้สึกเสียใจเกิดภาวะซึมเศร้าแล้วก็เกิดการสะสมพฤติกรรมความความรุนแรงในตัวเด็กเช่นเดียวกับที่ถูกรังแกในห้องเรียนเลยดังนั้นภัยทางอินเทอร์เน็ตก็เป็นภัยอีกเรื่องหนึ่งนะที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะเฝ้าดูการถูกรังแก อาจจะส่งผลระยะยาวแก่เด็กได้ครับ
ความรุนแรงซึ่งเกิดขึ้น กับคนแต่ละวัย ส่งผล กับชีวิตของเขากับความรู้สึกของเขากับอารมณ์ของเขากับการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตของเขาถ้าเด็กอยู่เติบโตมาในสภาพที่มีความหวาดกลัวจากความรุนแรงต่างๆหรือไม่รุนแรงต่อตัวเขาแต่รุนแรงกับใครที่อยู่รอบๆตัวเขา มีผลต่อการเรียนรู้ ในการที่จะเป็นคนที่ เข้าอกเข้าใจ ในการที่จะคิดว่าชีวิตของตนเองจะสร้างประโยชน์อย่างไรจะพัฒนาตนเองอย่างไร ถ้ามีความรุนแรงแล้วการเรียนรู้ที่จะเป็นคนอย่างนั้น ทำได้ค่อนข้างยากทีเดียว คิดเรื่องนี้ดีๆนะคะ ถ้ามีความรุนแรงในบ้าน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง